สวัสดีครับ ในคลิปนี้มาทำโจทย์เลขาคณิตกันหนึ่งข้อ วิธีที่ดีคือวิธีที่นักเรียนทำได้ตอนสอบกำหนดให้ A B C เนี่ยเป็นรูปสามเหลี่ยม มี ซี อี ตั้งฉากกับ เอ บี บี ดี ตั้งฉากกับ เอ ซี แล้วก็ความยาว บี ซี ยาวเป็นสองเท่าของ ดี อี ให้หามุม A วิธีทำที่แนะนำในคลิปนี้ก็วิธีที่หนึ่งนะโจทย์และตัวเลือกเป็นสูตรนะวิธีที่สอง ก้าวทีละก้าวนะเดี๋ยวมาดูความหมายของคำว่าก้าวทีละก้าวกัน วิธีที่หนึ่งโจทย์และตัวเลือกเป็นสูตรนะแล้วก็ใช้เลขาคณิตวิเคราะห์นะเขียนวงกลมจุดศูนย์กลางศูนย์ ศูนย์รัศมีหกเซนติเมตรนะถ้านักเรียนสายตาดีๆลองวาดรูปรัศมีหนึ่งเซนติเมตรก็ได้นะคำตอบต้องได้เท่ากัน เราอยากได้ ดี อี นะยาวเป็นครึ่งหนึ่งของ บี ซี นะเนื่องจากอันนี้เป็นวงกลมนะรัศมีหกเซนติเมตรจุดนี้ให้เป็นจุด B พิกัดก็เป็นลบหกศูนย์จุดนี้เป็นจุด C พิกัดเป็นหกศูนย์นะความยาวเป็นสิบสองเซนติเมตรนะเพราะฉะนั้น ดี อี เราก็หาตำแหน่งของพิกัดที่นะ ดี อี ยาวหกเซนติเมตรนะภาพนี้สมมาตรกันด้านนี้สามเซนก็แปลว่า x เป็นสามมาด้านนี้ก็ลบสามนะเดี๋ยวเราแทนค่า x เป็นสามในสมการวงกลมนะแล้วก็แก้สมการหาค่า y นะ x สามแทนในสมการวงกลมรัศมีหกเซนติเมตรได้ค่า y เป็นบวกลบสามกับรูทสามนะแต่ว่าอยู่เหนือแกน x เราก็เลือก y เป็นบวกสามรูทสามก็ได้พิกัดของ D กับ E ละนะมุมนี้เป็นมุมฉากแน่นอนเพราะว่านี่เป็นมุมในครึ่งวงกลมอันนี้ก็มุมในครึ่งวงกลมเหมือนกันนะอันนี้เป็นผลมาจากคำว่าโจทย์และตัวเลือกเป็นสูตรเราก็เลือกวงกลมรัศมีหกเซนติเมตรและอ้างอิงจุดต่างๆได้โดยใช้เลขาคณิตวิเคราะห์ขณะนี้ได้เงื่อนไขแล้วนะมุมนี้ก็มุมฉากมุมนี้ก็มุมฉากนะแล้วก็ ดี อี นะยาวเป็นครึ่งหนึ่งของ บี ซี ด้วย ถัดไปนะความชัน เอ ดี นะความชันเส้นนี้นะ จุด A ไม่ต้องรู้หรอกนะเพราะว่ามันผ่านจุด E นะก็ สามรูทสามลบศูนย์หารด้วยลบสามด้วยลบด้วยลบหก ออกมาเป็นรูทสามรูทสามคือแทนหกสิบองศา ก็แปลว่ามุมนี้หกสิบองศา ภาพนี้นะสมมาตรกับแกน y มุมนี้หกสิบ มุมนี้ก็หกสิบด้วย เพราะมุม A ก็เลยเป็นหกสิบองศา อันนี้คือโจทย์และตัวเลือกเป็นสูตรนะ รวมกับเลขาคณิตวิเคราะห์นะได้คำตอบแล้วนะ ต่อไปมาดูคำแนะนำในแง่ของการเรียนการสอนนะ การเรียนการสอนแบบเก้าทีละเก้านะอันนี้คือโจทย์ที่กำหนดให้ สามเหลี่ยม เอ บี ซี นะ ซี อี ตั้งฉากกับ เอ บี นะ บี ดี ตั้งฉากกับ เอ ซี บี ซี ยาวเป็นสองเท่าของ ดี อี นะ นะก้าวที่หนึ่งนะมุมนี้มุมฉากมุมนี้มุมฉากก็แปลว่ามีวงกลมล้อมรอบสี่เหลี่ยม บี ซี ดี อี นะ ดี อี ยาว K เซนติเมตร บี ซี ก็ยาว สอง เค เซนติเมตรโจทย์กำหนดให้ อันนี้เรียกว่าเก้าทีละเก้าเห็นไหมไม่มีคำบรรยายไปเติมได้เองนะหรือจะอธิบายแบบนี้ก็ได้นะ นะ ก้าวต่อมานะนี่ K นี่จุดศูนย์กลางด้านนี้ก็ K ด้านนี้ก็ K เห็นไหมก้าวที่สอง นะต่อไปดูที่ก้าวที่สามจะก้าวไปทางไหนนะ ลากเส้นนี้ รัศมี K เส้นสีแดงกับรัศมี K กลายเป็นสามเหลี่ยมด้านเท่ามุมนี้ก็เลยกลายเป็นหกสิบองศา นะก้าวต่อไป มุมที่เส้นรอบวงครึ่งหนึ่งของมุมที่จุดศูนย์กลางมุมนี้ก็สามสิบ ตอนนี้ก็มาถึงก้าวสุดท้ายแล้วนะ มุมนี้สามสิบมุมนี้เก้าสิบ มุมนี้ก็เลยเป็นหกสิบองศา อันนี้ก็เป็นตัวอย่างการเรียนการสอนนะเก้าทีละเก้า นะเพื่อนถ้านำไปใช้ก็ไปเติมคำบรรยายเหตุผลเลขาคณิตนะหรือ จะนำภาพนี้ไปเป็นแบบฝึกหัดให้นักเรียนเติมเหตุผลก็ได้ นะอ่ะเนื้อหาในคลิปนี้ก็มีวิธีทำแนะนำอยู่สองวิธีนะพบกันใหม่คลิปต่อไป สวัสดีครับ